ตอนนี้ยังคงนั่งอยู่ที่โรงแรมไชน่าทาวน์นะคะ พร้อมกับอาหารเต็มโต๊ะเลยของดีของเด็ดของดังย่านเยาวราชมาอยู่บนโต๊ะนี้แล้ว แล้วก็แน่นอนล่ะค่ะ ต้องถามจากพี่หงด้วย พี่หงคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมานั่งทานอาหาร เย็นๆ สบายๆ มีคนให้บริการ แล้วอาหารหลากหลายร้านในย่านเยาวราชเด็ดๆ ทั้งนั้นแบบนี้เนี่ย ช่วงเวลาไหนที่เรามาได้บ้างเหรอคะ
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ร้านอาหารในเยาวราชใช่ไหมคะมันจะมีบางร้านที่ขายกลางวันแล้วก็บางร้านที่แต่ที่เยอะที่สุดก็จะเป็นกลางคืนใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเราก็จะจัดเมนูไว้ให้อะนะคะว่าเออร้านไหนที่เปิดกลางวันแล้วคุณอยากทานแล้วคุณจะมานั่งทานตอนเย็นก็ได้เราก็สั่งเราล่วงหน้าเราก็ไปจัดการเตรียมไว้ให้ ฉะนั้นเรื่องของเวลาไม่เป็นปัญหาสำหรับการทานที่นี่เลยค่ะขอแค่บอกล่วงหน้าเราจัดให้หมด
ค่ะ อืม ค่ะ ต้องล่วงหน้านานแค่ไหนคะ
จริงๆแล้วอะถ้ามันเป็นอาหาร <coughs> ที่ขายอะค่ะอย่างสมมติบอกตอนเช้าถ้าเราจัดทานเราก็จะจัดให้ได้ในเย็นนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ร้านที่ขายกลางวันมาทานกลางคืนได้ แล้วถ้าเกิดว่าหนูมา กลางวันแต่อยากทานร้านอาหารกลางคืนล่ะคะ
อันนี้มันจะเป็นไปได้ยากหน่อยเพราะเราจะกินของค้างคืนแต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มาเราก็จัดให้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นต้องถามวันนี้มีอาหารอะไรมาแนะนำบ้าง ที่จะอยู่ในเมนูไม่ทานถือว่าพลาด
เอ่อเราก็จะเริ่มจากแบ่งเป็นอาหารช่วงกลางวันก่อนที่วันนี้มาแนะนำอะนะคะอย่าง
ค่ะ
เออเราเริ่มจากบะหมี่ในเสงเนี่ยค่ะอันนี้ร้านนี้จะขายตอน สิบเอ็ดโมงถึงแค่ประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามก็จะหมดละก็ก็คือของหมดก็ปิดร้าน
ค่ะ ความเด่นของบะหมี่ในเสง
อันนี้ก็จะ ความเด่นของบะหมี่ในเสงอยากให้มาลองมากกว่านะคะเพราะว่าเรื่องของการกินแล้วแต่คนชอบแต่ว่าเส้นเขาจะนุ่มแล้วก็
ค่ะ
เวลาเรากินน้ำซุปของเขาอะค่ะมันจะมีความกลมกล่อมมากจริงๆแล้วแทบเวลาทานแทบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม อร่อยในตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ จากบะหมี่ในเสง
อันนี้ก็จะเป็นที่ชื่นชอบของหลายคนอยู่เหมือนกันนะนะคะก็คือข้าวหมูแดงหมูกรอบสีมรกตอันนี้
ค่ะ
หาที่จอดรถยากมากถ้าไปเองใช่ไหมคะอันนี้เราก็เตรียมมาให้ถึงที่เลยไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องการจอดรถ
ค่ะ นะจำได้ร้านเนี้ยเขาแบบเขียนรีวิวมาเลยอะว่าต้องได้กินก่อนตาย <laughs> ของสีมรกตเนี่ยแต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
งั้น ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็น ก๋วยจั๊บนะคะอันนี้จะเป็นของนายเอ็ก
อ่าเพราะกลางวันมีขายค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ฉะนั้นกินกลางวันได้เลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสุกี้ร้านพรมัยนะคะร้านนี้เขาก็จะดังหอยทอดด้วยอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพอละไมเขาจะดังอ่า ราดหน้าภูเขาไฟ
อ๋อก็มีด้วยค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้า request เราจัดให้ได้
ค่ะ แล้วก็มีทาโร่ผัดขี้เมา
อืม
กระทะร้อนอะไรพวกเนี้ยนะจำได้
อันนี้ขากินจริงๆเลยนะคะ
ค่ะกินใช่ ค่ะ ถัดไป
อัน อันถัดมาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดอะค่ะอันนี้จะเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวหลอดพรชัยนะคะแต่ว่าบางทีบางคนก็จะเรียกก๋วยเตี๋ยวหลอดพระเทพเพราะว่ากรมสมเด็จพระเทพเนี่ยค่ะท่านเคยเสด็จมาใช่ไหมคะมาทานที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนื่องจากกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านเสด็จเยาวราชทุกปีอะค่ะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะแวะชิมร้านต่างๆในเยาวราชหลายๆร้านอย่างขนมหวานก็มีบางร้านนะคะที่จะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างปาท่องโก๋เสวยเนี่ยค่ะจะมีรูปองค์สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านทอดปาท่องโก๋อยู่หน้าร้านเลยค่ะ
อืมสำหรับปลาท่องโกเสวยนี่ที่นี่เขาจะมีทั้งเป็นแบบทอดกับแบบย่างด้วย
ใช่ค่ะ
กรอบเชียวล่ะก็แล้วแต่จะจิ้มนมจะทานเปล่าๆหรือว่าจะจิ้มสังขยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้
ใช่ค่ะอันนี้เราก็เตรียมไว้ด้วยให้พร้อมกันเลยนะคะ
ขายอยู่คู่กัน ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้ที่จะจะจะเด็ดหน่อยก็คือแกงกะหรี่นายโย่งใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะมีประวัติยาวนานแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่พะโล้เราเราเรียกชื่อกันเล่นๆว่าไข่พะโล้พันปีเพราะว่าในการทำเนี่ยค่ะเขาจะต้องแบบตุ๋นนานมากไข่พะโล้นี่ก็จะไม่เหมือนไข่พะโล้ทั่วไปที่เรากินนะคะเพราะเนื้อเขาจะออกแนวแข็งๆแล้วก็จะเป็นเหมือนสูตรโบราณนะคะน้ำน้ำดำๆที่เราเห็นเนี่ยจะเข้าไปในเนื้อดำสนิทเลย
ค่ะ เครื่องเทศน้ำเครื่องเทศจะเข้าเนื้อเลย
ใช่ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่น่าลองนะคะ
ค่ะอันนั้นหมูสะเต๊ะแปลงนามหรือเปล่าเอ่ย
อ่าไม่ใช่ค่ะอันนี้ที่เตรียมไว้เป็นหมูสเต๊ะช่องกี่อะค่ะ
อ๋
ก็จะร้านติดกับสีมรกตเหมือนกันแต่ว่า
อ ช่องกี่เขาจะมีตับสะเต๊ะด้วย
ใช่แต่ถ้าเราอยากกินแปลงนามจัดได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ทุกอย่างขอให้บอก
ใช่ขอให้บอกขอให้มาเท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
และนี่ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นเราตั้งห่านพะโล้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะและอันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูอบของร้านนายเอ็กซ์นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอยแครงป้าจินอันนี้แถวยาวมาก
อ๋อ
ค่ะแล้วก็หอยแครงที่นี่จะมีความพิเศษคือไม่คาวหลายคนทานแล้วบอกอ๋อไม่รู้สึกคาวเลย
ค่ะ อืมถึงแม้ว่าจะไม่ได้สุกมากจนแห้งแข็งแต่ก็ไม่คาว
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มก็เด็ด
ใช่ใช่สูตรเด็ดของเขาคือน้ำจิ้มด้วยใช่เลยค่ะกินจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ <laughs> อันนี้ของคาวครบแล้วเนาะ
<laughs> ก็จะมีของทานเล่น
ที่พี่หงแนะนำคราวนี้ดูที่อาหารหวานของหวานของว่างบ้างดีกว่าวันนี้มีอะไรบ้างคะ
อืม ค่ะ อันนี้ที่เราเตรียมไว้ก็ขนมปังใช่ไหมคะย่านนี้ดังมากขนมปังปังปังต่อคิวกันยาวเลยค่ะเรา
ค่ะ ไส้ทะลัก
ใช่อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องไปต่อคิวเลยนะคะเราบริการต่อคิวมาให้เลย
ค่ะถ้าเด็ดนะเด็ดสุดของอันนี้นี่จะต้องเป็นเนยนม
อืมก็แล้วแต่คนชอบอีกเหมือนกัน
แล้วบนโต๊ะนอกจากอาหารมีป้ายอะไรตั้งไว้เต็มหมดเลย
อันนี้เป็นป้ายแนะนำร้านค้านะคะ ซึ่งในแต่ละเมนูที่เราเสิร์ฟอะค่ะ เราก็จะมีประวัติบอกเล่า
ค่ะ
story ของอาหารแต่ละจานขึ้นมาว่ามาจากร้านนี้ ร้านนี้มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพนักงานเสิร์ฟที่มาเสิร์ฟก็จะเป็นผู้ให้ข้อมูลด้วยว่าเขาเสิร์ฟอะไร
อืม
มีความพิเศษยังไงยังอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือประวัติและจุดเด่นของร้าน แถมยังบอกพิกัดด้วยว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนเปิดให้บริการวันไหนเวลาเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ กรณีติดใจแล้วอยากไปทานที่ร้านก็ไปได้เลยเหมือนกันค่ะ
อืม โห ทานพุงแตกแน่เลยอ่ะ พี่หง
ยังยังมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ เพียงแต่ว่ามันเต็มโต๊ะแล้ว
มันเต็มโต๊ะไม่สามารถที่จะจัดวางได้อีกแล้ว แต่ว่าสนนราคานะถามอีกรอบหนึ่งสิ
ใช่
บอกว่าถ้าเกิดว่าเอ่อเข้ามาใช้บริการลักษณะที่ซื้อมาเอง ขอคิดค่าบริการท่านละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ อันนี้คือเราคิดค่าสถานที่เลยร้อย
อ่า
บาทนะคะก็ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าหิ้วมาเอง
แล้วเราก็จะมีเครื่องดื่มเป็นน้ำอัญชันมะนาวให้ใน ร้อยบาทนี้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งปกติเราจะตั้งราคาไว้ที่ สองร้อย ใช่ไหมคะ ในในในส่วนของที่เราจัดจานชามอะไรไว้ให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เราก็ทำโปรโมชั่นพิเศษเหลือแค่ร้อยหนึ่งรีบมาใช้นะคะ
ค่ะ เอาจริงๆ อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันตั้งแต่ในช่วงที่แล้ว ที่พี่หงบอกไว้ว่ากำไร
อืม
อย่าพูดถึงนะเวลานี้ ขอให้ธุรกิจสามารถที่จะรันไปได้ ขวัญและกำลังใจของพนักงานณเวลานี้เป็นยังไงบ้างคะพี่หง
จริงๆแล้วอะเวลาที่เราไม่มีลูกค้ามันก็ท้อเหมือนกันนะคะแล้วก็ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างตอนนี้จะเห็นว่าเราเปลี่ยนยูนิฟอร์มพนักงานเป็นอะไรที่แบบลำลองมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างเช่นเมื่อก่อนชุดเอ่อชุดเสิร์ฟก็จะเป็นชุดเสิร์ฟใช่ไหมคะ front ก็จะเป็น front ตอนนี้เราใส่ยูนิฟอร์มเดียวกันหมดเลยเพราะทุกคนต้องช่วยกันทำงานในแต่ละหน้าที่ในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ตามลองเข้าใช้บริการที่โรงแรมไชน่าทาวน์ได้นะคะ แล้วก็เห็นละวิธีการในการปรับตัวว่าปรับยังไงเพื่อที่จะให้อยู่ได้ แล้วต้องอยู่ให้ดีด้วยอะค่ะ ยังมีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันนะที่พี่หงบอกว่าเตรียมไว้ละว่าจะดำเนินการหลังจากนี้ต่อไป เพื่อที่จะเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ พนักงานเองก็จะสามารถอยู่ได้ไปด้วย แต่จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอกาสต่อๆไป ขอมาเยี่ยมเยียนกันใหม่
ยินดีมากเลยค่ะ
แล้วมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้นัทขออนุญาตชิมอาหารบนโต๊ะนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
แหม หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลย ส่วนคุณผู้ชมนะคะ ให้ทีมงานพาไปดูภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของย่านเยาวราชทิ้งท้ายแล้วกัน ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาคึกคักกันมากน้อยขนาดไหน นักท่องเที่ยวต่างชาติยังคงหายไป แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ช่วงนี้พี่หงและนัทพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ